เอามาข้างหลังต่อ ดี โอ้แดเนียล
ลูกนี้ลูกนี้ต้องเนี่ยละเอียดเลยลูก
โอ้แดเนียลเก่ง
ละเอียดละเอียดแน่นๆ ตู้
โอ้ย
ไปไปไปลูก Let's go again S T B.
สมาธิสมาธิ
ให้ให้ให้
เดแดเนียล
นี่จ้า
โอ้ยโอ้ โหดึงเลย โอเคครับเขาเขาต้องเรียกฟาวล์ก่อนนะครับไม่งั้นเขาอาจจะเสียประตูได้นะครับแหมน่าเสียดายเมื่อกี้นี้
สู้สู้ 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 เยี่ยมลูก มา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  ไม่มีใครเข้าเลย โต้เดียวเลย
โอ้
ไม่เป็นไรลูกสู้ใหม่สู้ใหม่ลูกไม่เป็นไรครับ ละเอียดละเอียดละเอียด ละเอียด
เอาเจมส์
เจมบอลนี่ลูก เจมไม่ใช่บอลใหญ่ เอาบอลก่อน เอา ไปพามาพามา
รู้สึกว่าตอนนี้ทางฝั่งของ SCG เขาตั้งรับแล้วนะครับ เราต้องไล่ดังเดียว
ตึง
เราจะหาจอดทางจอดได้หรือเปล่า
เชฟเชฟร่างกายจัดเชฟตัวเอง
เจมง่ายๆเจ
แดเนียลได้
ไหนมุม
แต่เนี่ยเรียบอยู่ เงียบเลย มาลูกมาลูกมาลูก ดีจัดเลย
อือหือ เรา เราจะเจาะเขายังไง
ไอซีบี
โซโซ
ไอซีบี ไอซีบี ไอซีบี
โซโซ
ไอซีบี
โอ้โห
เอเชียเอซีบี เอเชีย มายิง ยิง ไป
เฮ้ย
เอ็มบอลแรกลูก
แจมเข้าเข้าเลย
เอาแล้วมึง ไป ไปใจเย็นลูก แตะ
โอ้ย
เหนื่อยแล้ว Let's go boys, come on, come on, come on. มองบอลมองบอล ปล่อยเลยปล่อยเลยเสียงหน่อยเสียงหน่อย โลไปโลไปโลไป ไปเองไปเอง อ้อม อืม
สวยไหมคอน โอ้โหสวิงสู้ฟัด